ครับ สวัสดีครับบ่าวใต้อีสานใต้เนาะครับ หลังจากกรีดได้มีดเดียวนะครับฝนตกนะครับบ่ได้เฮ็ดอิหยังนะครับ จะไปเบิ่งเห็ดละโงกเนาะครับ ไปส่องเบิ่งเห็ดละโงกเนาะ ว่ามันออกบ่ เพราะว่าเคยไปเก็บอยู่เนาะครับ ฝนฝน กรีดยาง บ่ได้กรีดยางก็ หาอยากหากินเนาะครับ หาอยากหากินเนาะ ไปเบิ่งเห็ดอยู่ในป่าเนาะ อาชีพกรีดยางก็จั่งซี้แหละเนาะครับ อาชีพกรีดยางเนาะ นี่ก็ต้องได้มา คว่ำจอกไว้เนาะครับนี่ คว่ำถ้วยยางไว้ เพื่อได้กรีด จอกใหญ่เนาะครับนี่ ครับ ยาง ถ้วย หนึ่งจุดห้าศูนย์นะครับต่อถ้วยใหญ่เนาะ ฝน ฝนตกกรีดยางบ่ได้เนาะครับ หากิน หาเข้าป่าเนาะครับ อาชีพเอาผมพาไปเบิ่งเห็ดละโงกเนาะ ว่ามันออกเคยไปเก็บอยู่เนาะครับ เห็ดละโงก เห็ดออกงามๆเนาะ แถว ครับ เดี๋ยวติดตาม ครับมื้อนี้มัน ครับมาเบิ่งเห็ดละโงกขาวเนาะครับ พอแต่เห็ดละโงกเหลืองเนาะ จะดอกใหญ่ๆงามๆเนาะเบิ่งนะ อู้สมหน่วยไข่เลย อืมครับ ละโงก พุ่นดอกหนึ่งครับ อืม ละโงกเหลืองเนาะครับ อืม ที่ดอกงามๆเนาะ ละโงก กำลังเป็นไข่ก็มีเนาะครับนี่โอ้เบิ่ง ต้นซ้อน อืมครับ ไข่โอ้เหยียบ เหยียบไปก็มีเนาะ นี่ นี่ อืมอืม ปาด ทางพุ่นเทาเนาะ ทางนั้น มีแต่ดอกเทา กำลังออกใหม่ นั่นนะ ครับ ครับ เก็บเห็ดละโงกซอยในเด้อ เพิ่นนะ อู้มันมันมัน เห็ดละโงกเหลืองเนาะครับเพิ่งพุ่นนะ ออกแบบหลายเนาะครับ ละโงกเหลือง ในป่าดงดิบเนาะ กำลังออก ครับ โอ้ ว้าด งามงาม คือมันทำไมนี่ ผ่านแล้ว เดี๋ยวผ่าน เหลืองเหลืองครับ อืม โอ้ นะครับ นี่นะ อืม ตั้งพวงงามเลย เอ้ย งาม มีแต่ดอกงาม มีแต่ดอกงามๆโอ้ ละโงกตามฤดูกาลเนาะครับ งาม ละโงกเหลือง เข้าไปเบิ่งเห็ดละโงกขาวอีกเนาะครับ ปีกายนี่ ได้หลายกว่านี้นะครับออกหลายกว่านี้ออก เป็นห่วงเนาะ ครับมา เลาะเห็ดละโงกเนาะครับ ผลงานเนาะ มึงไปนะ พอได้แกงอยู่ครับ ละโงกนะครับมีแต่ดอกงามๆ เพิ่งคุณนะ พอได้แกงอยู่ ครับ มาบ่เสียเที่ยวเนาะ หลายมือเนาะ ฝนตกกรีดยางบ่ได้เนาะครับ มาเลาะเห็ดละโงกเนาะ กระหมานน้ำเขาอยู่ ครับ แต่ว่าเขาเจ้า เก็บออกไปก็หลายๆ อยู่ครับ ก็ได้ทุกคนอยู่เนาะมาเก็บอยู่ในดง ก็ได้พอได้แกงอยู่เนาะครับ เห็ดดินก็หลายเนาะ เห็ดไข่ก็ออกเนาะครับ ฝนฝนบ่ได้กรีดยางเนาะ หาเลาะ เก็บของป่าเนาะครับ นี่เป็นป่าย่างเก่าเนาะครับ เป็นป่าย่าง สร้างก็มาสร้างป่าก็ เห็นห้อยสร้างป่าอยู่เนาะครับ ห้อยสร้างก็เข้ามาอยู่ ก่อนน้ำมันนี่เงาย่างนี่มันออกหลายนะครับนี่ เงาย่างป่านี่เนาะ ออกออกหลายนะครับ ปีกายปีก่อนออก ไอ้นี่มัน มันก็เริ่มออกแล้วเนาะนี่ครับ คือว่ามันเริ่มออก สุเทือมานี่ ได้เทื่อละ ตะกร้าเนาะครับ ก็ได้หลายอยู่ ซ้ำนี่ก็พอได้แกงเนาะครับ ตอนเช้าเช้าเช้าแรงเนาะ ได้กิน พอได้หาขายคือหมู่เนาะครับ หากิน มันหมานเนาะ เห็ดละโงก อีสานบ้านเฮาเนาะครับแกงใส่ยอดผักติ๋ว แซ่บๆครับ ว่าแกงใส่ยอดผักติ๋วแกงใส่ สมม่วงเนาะครับ กิน แกงถึงเที่ยงเนาะแกงแซ่บ อันนี้ได้ เห็ดดินเห็ด ละโงกเนาะครับเห็ดแดงเนาะ ได้หลายเห็ดอยู่เนาะครับ เห็ด ถือว่ามันอยู่ครับมื้อนี้ มาบ่เสียเที่ยวเนาะครับ <laughs> แต่ว่าทางมาลำบากแค่ครับ ทางมาเก็บเห็ดเนาะมาในในดงครับ อันนี้ก็ตื่นสร้างเนาะครับสร้างยางอยู่ เมื่อคืนก็ออกไป กินมันให้เจ้าอยู่เนาะครับ สร้างป่าเนาะ ครับถ้าไปเบิ่งว่าแกงแนวอะไรเนาะครับมันจังสิแซ่บ มาแกงเห็ดให้กินได้เลยครับ ครับ นี่กินข้าวนำกันเนาะครับแซ่บๆครับ เห็ดละโงกเนาะ นี่ เป็นดอกใหญ่ๆเนาะครับนี่ อืม สุดยอดครับ นี่เห็ดปวก เห็ดปวกเนาะ อืม ครับเห็ดไข่ เห็ดไข่ได้ดอกเดียวนะครับ เห็ดไข่เห็ดไข่ ครับเห็ดไข่ เห็ด เห็ดไข่เห็ดผู้ใดมาเอาเด้อนี่ เห็ดไข่ อืม หอม หอมรสชาติเห็ดไข่เนาะ สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่แห้งครับ สดน้ำ น้ำสุดยอดแห้งครับ น้ำ อืมครับ อืม อื้อหือ สุดยอดครับแกงเห็ดละโงก อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ ถือว่าสุดยอดนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ อาหารอีสานเนาะ ปีละครั้ง